นับตั้งแต่เดือนหน้าเป็นต้นไป นักท่องเที่ยวที่เดินทางไปไอซ์แลนด์และต้องการสัมผัสกับประสบการณ์ที่แปลกใหม่ ก็สามารถซื้อทัวร์ชมภูเขาไฟเทรียนูกายิยู ซึ่งเป็นภูเขาไฟที่เคยระเบิดเมื่อ 4,000 ปีก่อน แต่ปัจจุบันเป็นเพียงภูเขาไฟเพียงแห่งเดียวในโลก ที่มนุษย์สามารถเข้าไปสำรวจภายในของปล่องภูเขาไฟได้อย่างไม่มีอันตราย และนี่ก็เป็นเหตุผลที่ทำให้บริษัททัวร์แห่งหนึ่งของไอซ์แลนด์ตัดสินใจทำทัวร์ชมภายในของปล่องภูเขาไฟที่อยู่ลึกลงไปจากพื้นดิน 120 เมตร สิ่งพิเศษที่ทำให้ภูเขาไฟแห่งนี้แตกต่างจากภูเขาไฟอื่นๆ ก็คือจากการระเบิดครั้งที่แล้ว ลาวาจำนวนมากที่ถูกพ่นออกมา กลับแห้งและเกาะติดอยู่กับผนังของภูเขาไฟ ตรงกันข้ามกับภูเขาไฟอื่นๆ ที่ลาวาจะแห้งและปิดปากปล่องของภูเขาไฟ จนทำให้มนุษย์ไม่สามารถเข้าออกผ่านทางปากปล่องได้ โดยผู้เชี่ยวชาญด้านการสำรวจภูเขาไฟเปรียบเทียบว่า ภูเขาไฟเทรนูกายิยูค่อนข้างมีความพิเศษและไม่เหมือนกับภูเขาไฟอื่นๆ เพราะจากการระเบิดเมื่อ 4,000 ปีก่อน ที่ทำให้ลาวาพุ่งขึ้นมาจากใต้เปลือกโลก แต่ในขณะเดียวกันก็เหมือนมีใครไปถอดปลั๊กจนทำให้ลาวาที่พุ่งขึ้นมานั้น ค่อยๆแห้งและติดอยู่กับผนังของปล่องภูเขาไฟ ช่วงเวลาที่เหมาะสมที่สุดในการทัวร์ภูเขาไฟเทรนูกายิยูนั้น ก็คือช่วงฤดูร้อน ระหว่างวันที่ 15 มิถุนายนจนถึง 31 กรกฎาคม เพราะเป็นช่วงเวลาที่สภาพอากาศค่อนข้างเปิด และเอื้อต่อการเดินทาง ซึ่งเมื่อนักท่องเที่ยวมาถึงก็จะต้องเดินทางลงไปยังพื้นด้านล่าง ผ่านการหย่อนกระเช้าที่ถูกผูกติดกับลวดสลิง และเมื่อไปถึงห้องโถงด้านล่าง ก็จะพบกับความสวยงามตระการตา ของผนังถ้ำที่มีสีสันแปลกตา โดยความสูงของห้องโถงแห่งนี้ สามารถเปรียบเทียบได้กับความสูงของเทพีเสรีภาพ ที่สหรัฐอเมริกาเลยทีเดียว ซึ่งบริเวณดังกล่าวยังมีอุโมงค์ที่เชื่อมต่อไปยังพื้นด้านล่างอีกกว่า 200 เมตร สำหรับนักท่องเที่ยวที่ต้องการเดินทางมายังสถานที่แห่งนี้ ต้องมีร่างกายที่ค่อนข้างแข็งแรงพอสมควร เพราะเส้นทางที่ต้องเดินทางก่อนไปถึงภูเขาไฟเทียนูกายิยูนั้น นักท่องเที่ยวต้องเดินเท้าบนทางที่สูงชันเป็นเวลากว่า 40 นาที ประกอบกับสภาพอากาศที่ค่อนข้างเบาบาง ซึ่งอาจส่งผลกระทบต่อนักท่องเที่ยวที่ร่างกายไม่ค่อยแข็งแรงก็เป็นได้ โดยค่าใช้จ่ายสำหรับการทัวร์ปล่องภูเขาไฟเทียนูกายิยูนี้อยู่ที่ 180 ปอนด์หรือประมาณ 8,900 บาท ทั้งนี้การทัวร์ในลักษณะดังกล่าว ได้รับการเปรียบเทียบว่า เหมือนกับนิยายสุดคลาสสิกที่ประพันธ์โดยจูลส์ เวิร์นเรื่อง Journey to the Center of the Earth ที่ผู้แต่งกำหนดให้ตัวเอกของเรื่องไปผจญภัยใต้พื้นโลก โดยใช้ภูเขาไฟในไอซ์แลนด์เป็นทางผ่านลงไปนั่นเอง